ปนรโสยถา ปโร โก เวติโย วิวัสตุมาเต เกียงเทียกาวะอภิวาทังพุทธังปะธัมมานุ
ศาลจังหวัดอุดรธานี ท่านพรพิชิตจันทร์ปุ่มผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทางด้านพระอนุสาวรีย์นะคะ เพื่อเป็นการน้อมถวาย และศาลปกครอง23พวงมาลาณขณะนี้ เรียนเชิญแขวงอุดรธานี สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีค่ะ